กลุ่มนางเงือก สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองจุดหก ดิฉันนะคะมีชื่อว่าเด็กหญิงชยพรจันงามเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ห้องม สองจุดหก ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงณัฐนิชา ลาภบุญเรือง เลขที่ สิบเจ็ด ชั้น ม สอง
ดิฉันเด็กหญิงชาลิดาวรานนท์เลขที่ ยี่สิบแปด ชั้น ม สองจุดหก ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนิชนันท์ ชีพสมน เลขที่ สิบเก้า ม สองจุดหก ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงมาลา อินตระกูล เลขที่ สามสิบเอ็ด ชั้น ม สองจุดหก ค่ะ
วัตถุประสงค์ในการทำเรื่องนางเงือกของเรานะคะ วัตถุประสงค์ที่หนึ่ง ศึกษาประวัติความเป็นมาของนางเงือก วัตถุประสงค์ที่สอง ศึกษาการศึกษาที่อยู่อาศัยของนางเงือก วัตถุประสงค์ที่สาม ศึกษาประวัติการพบเจอนางเงือกในประวัติศาสตร์ และวัตถุประสงค์ที่สี่ ศึกษาพัฒนาการทางด้านความเชื่อเกี่ยวกับนางเงือกค่ะ
ในวัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะคะ ประวัติความเป็นมาของนางเงือก ความเชื่อกับนางเงือกมีอยู่หลากหลายประเทศ แต่ความเชื่อนางเงือกที่แรกน่าจะเกิดจากอารยธรรมเมโสโปเตเมีย นางเงือกตนแรกของโลกชื่อว่าอาตากาติส เป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ และนางเงือกตามความเชื่อในพระคัมภีร์ไบเบิลไม่ได้ระบุชัดเจน แต่ในพระคัมภีร์ระบุสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่คล้ายคลึงกับนางเงือก มีชื่อว่าเทพดาโกนหรือว่าเทพดากอน เป็นเทพเจ้า ที่ข้างบนเป็นมนุษย์ข้างล่างเป็นปลา เป็นเทพเจ้าของชาวฟิลิสเตีย โดยมักอาศัยอยู่ในทะเลและมีรูปร่างคล้ายคลึงกับนางเงือก พบได้ในพระคัมภีร์ซามูเอลบทที่ห้า ในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คริสโตเฟอร์โคลัมบัสบันทึกไว้ว่าระหว่างเดินทางทะเลแคริบเบียน เขาได้เจอสิ่งมีชีวิตสามตัวลอยอยู่เหนือน้ำ ลักษณะคล้ายหญิงสาวท่อนบน แต่ท่อนล่างเหมือนปลา เขาเชื่อว่าเป็นนางเงือก เพียงแต่กล่าวว่าพวกมันไม่งดงามเหมือนในภาพวาด เพราะดูคล้ายสัตว์ทะเลมากกว่านางเงือก และสิ่งที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสพบเห็นก็คือ พายูนหรือวอลรัส และก็
วัตถุประสงค์ที่สอง นางเงือกอาศัยอยู่ที่ไหน นางเงือกนะคะอาศัยอยู่ในทะเลและมหาสมุทรค่ะ และต่อมาในวัตถุประสงค์ที่สาม เป็นประวัติการพบเจอนางเงือกในประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งการพบเจอนางเงือกในประวัติศาสตร์นั้นยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนหรืออย่างใด แต่ในปัจจุบันนั้นนักสำรวจยังไม่สามารถสำรวจใต้มหาสมุทรและทะเลได้ครบทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ว่าในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่นั้นอาจจะมีนางเงือกอยู่ก็เป็นได้ค่ะ และต่อมาในวัตถุประสงค์สุดท้าย วัตถุประสงค์ที่สี่ พัฒนาการทางด้านความเชื่อเกี่ยวกับนางเงือก พัฒนาความด้านการเชื่อเกี่ยวกับนางเงือกนะคะ นั้นจะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ในแต่ละประเทศ เนื่องจากเรานะคะปลูกฝังเรื่องนางเงือกมาไม่เหมือนกันค่ะ
ความเชื่อของชาวฟิลิปปินส์มองว่านางเงือกเป็นวิญญาณทะเลครึ่งคนครึ่งปลาผู้มีพลังลึกลับ บางครั้งมองว่าเป็นความเชื่อเกี่ยวกับการล่อลวงชายหนุ่มขณะที่บางความเชื่อเห็นว่าเธอมีเมตตาเพราะช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลค่ะ ความเชื่อเรื่องนางเงือกในประเทศญี่ปุ่น ในความเชื่อของญี่ปุ่นนางเงือกเรียกว่านิงเงียว เป็นสิ่งมีชีวิตที่ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นของโยไกหรือเป็นภูตพลังของแม่น้ำซึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่าถ้าหากกินเนื้อหรือน้ำตาของนิเมียวจะทำให้เกิดมีอายุที่ยืนยาวหรือเป็นอมตะ แต่ต้องทุกข์ใจเพราะต้องเห็นคนรอบข้างตายไปทีละคน และเชื่อกันอีกว่าหากนิเมียวถูกคลื่นซัดขึ้นชายฝั่ง จะเกิดความโชคร้ายและเป็นลางบอกเหตุ และภัยภัยพิบัติต่างๆค่ะ
ความเชื่อเรื่องนางเงือกในประเทศไทยนะคะ พัฒนาจากอิทธิพลทางวรรณคดี ซึ่งได้รับอิทธิพลจากตำนานต่างชาติ เช่น สุพรรณมัจฉา นางเงือกฮินดูไซเรน สู่สัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมและสถานที่ท่องเที่ยว โดยมีวิวัฒนาการจากเทพธิดาภูตทะเล สู่ตัวละครที่มีทั้งความงดงามและดุร้าย แต่ในที่สุดก็ถูกตีความให้เป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนความงามของท้องทะเล และเป็นแลนด์มาร์คที่เชื่อมโยงตำนานของผู้คนค่ะ
งานวิจัยภายในประเทศนะคะ เงือกเป็นตัวละครอมนุษย์ที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมมาตั้งแต่โบราณตามความเชื่อ โดยนางเงือกนั้นแบ่งได้ออกเป็นสองประเภท เงือกแท้กับเงือกตามจินตนาการ เงือกแท้คือสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง เงือกตามจินตนาการคือเงือกที่พบในวรรณกรรม เช่นเรื่องพระอภัยมณีเป็นต้น ส่วนใหญ่ได้กล่าวไว้ว่านางเงือกเป็นสัตว์ครึ่งมนุษย์ค่ะ เพราะว่าท่อนบนเป็นคนส่วนท่อนล่างเป็นปลา โดยแหล่งที่สองกล่าวไว้ว่านางเงือกเป็นสัตว์อมนุษย์ ครึ่งครึ่งบนครึ่งคนครึ่งปลาอาศัยอยู่ในน้ำ พบเจอได้จากตำนานนิยายวรรณกรรมต่างๆ จากหลายตำนานได้กล่าวไว้ว่านางเงือกได้กล่าวถึงพลังวิเศษของนางเงือกที่สามารถอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ คณะจัดทำเรื่องนางเงือกวิเคราะห์งานวิจัยภายในประเทศพบว่านางเงือกเป็นสิ่งมีชีวิตอมนุษย์ ท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นปลาอาศัยอยู่ในน้ำ สามารถพบเจอนางเงือกได้ทางวรรณกรรมค่ะ
งานวิจัยต่างประเทศนะคะ เราได้หยิบยกงานวิจัยมาทั้งหมด สอง งานวิจัยค่ะ ได้แก่งานวิจัยที่ หนึ่ง เป็นผล ซี ที สแกน ผลนางซากซอมบี้นางเงือก และที่ สอง เป็นการตีความของนักสัตววิทยาชาวฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งคณะทำงานสรุปเกี่ยวกับงานวิจัยต่างประเทศได้ว่านางเงือกนั้นไม่มีอยู่จริงตามงานวิจัยค่ะ
การบริการสังคมและจิตอาสา สามารถให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ที่สนใจหรือสงสัยเรื่องราวของนางเงือก โดยมีหลักฐานจากหลาย ๆ แหล่งที่อ้างอิงมาสนับสนุนข้อมูล และจัดทำแบบสำรวจความคิดเห็นของผู้อื่นที่มีต่อความที่มีต่อตำนานนางเงือก ทำให้เกิดความรู้แก่สังคม และสามารถนำเสนอให้ผู้ ที่เชื่อหรือสงสัยเรื่องราวของนางเงือกได้ทราบเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับคนอื่นค่ะ ต่อไปจะเป็นรายชื่อหนังสือเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาหรือความเชื่อต่างๆของนางเงือกค่ะ
การทำแบบฟอร์มถามคำถามเกี่ยวกับความเชื่อ ความสนใจของผู้ถามที่มีต่อนางเงือก รวบรวมได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงและอยู่ในวัยมัธยม อาศัยอยู่จังหวัดพิษณุโลกเป็นส่วนใหญ่
รายละเอียดภายในแบบฟอร์มนะคะ จะมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับนางเงือก แปด ข้อ แต่เราจะยกตัวอย่างนะคะ ข้อ หนึ่ง ความเชื่อเรื่องนางเงือกมีแนวคิดมาจากอะไร คนส่วนใหญ่ตอบว่า แนวคิดเริ่มต้นของนางเงือกเกิดจากการตีความผิดต่อสัตว์ทะเลที่มนุษย์ไม่รู้จัก ข้อ สอง ความเชื่อเรื่องการอยู่ของนางเงือกในปัจจุบันเกี่ยวข้องกับอะไร คนส่วนใหญ่ตอบว่า การอยู่ของนางเงือกในปัจจุบันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวแฟนตาซีหรือศิลปะค่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการและนักเรียนทุกคนที่ได้มารับฟังการนำเสนอของเราในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ